สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ พาลงมายางเลาะเบิงธงครับ ธงหน้า เขาเขียวอยู่ครับฝนก็บ่ค่อยตกหรอกเขาเขียวอยู่ อ๋อเขาเขียวเขาว่านครับทั้งปุ่นก็เป็น คู่กกขี้เหล็กเนี่ยเป็นคู่ขี้เหล็กครับ ปืดครับ อ๋อ นี่เขาก็เขียวอยู่ครับ น้องสะ ถึงเป็นสายทรงไฟฟ้าครับนี่เขานี้เป็นไห้เอือดครับแถวนี้เป็นเขาหน้าขี้เอือดครับ นี่นะครับเขาเอือด ขี้เอือดหรือว่าหน้าหน้าเกลือดินเข้มครับดินมันเข้ม ครับดินเข้มมันก็สิได้เขาจังซี่แหละครับเขาห่างๆจังซี่ครับ น้ำก็มีอยู่เด้พี่น้องพอฝนมันก็ตกอาทิตย์บางหันแต่อาทิตย์นี้มันยังบ่ตกเบิ่งเบิ่งความเข้มของดินครับ ถ้าบ่ นี่เบิ่ง ขึ้นซากับสากนี่คือซาเข้มนะครับ ซามันเข้มเนาะมันเข้มเออ ว่าบานเข่าลงไปนี่โอ้เข่ามันก็เกิดแหว่งๆสิครับ เป็นแหว่งๆมันขึ้นบ่เบิดหรอก ถ้าให้นี่มันบ่เข้มนี่โอ้เขียวอยู่ขึ้นเขียวขึ้นหนาปึ้นนะครับ เอามึงแล้วบ่ขึ้นเพิ่งก็มาสาม เนี่ยมาสามครับผู้เฒ่าเพิ่นมาสาม เพิ่นพากันมาสามไป โอ้ถึงตัดหญ้าตัวนี้อ่า ถึงตัดหญ้า นะ ค่าตัดนี่ให้ละร้อยไร่ละร้อยเออคิดไร่ละร้อย จะคิดกันจังไดล่ะคิดตามความยาวบ่บ่ฮู้นะครับ อันนี้ขี้เอือดที่ครับมันมันบ่ขึ้นเนาะก็เลยมาสาม เดี๋ยวมาสามนี่เห็นบ่ สามอะไรก็ตายครับตายกันนี่เหลืองๆกันตายกัน เนาะพอสามแล้วก็ตาย ตายกันครับ โอ้ยเขียวอยู่พี่น้องเขียว ไกลๆผุ่นก็สิมีคน มีคนมากันไกลๆครับ ซูมในเบิ่ง มีคนย่างอยู่ทงครับ คือเจ้าของหน้าเพิ่นก็มาให้มาหน้านะครับมาสามเขาสามหน้าเหมือนกันกับพี่น้องบ้านเฮา เนาะ หลากหลายอาชีพครับเพิ่นมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันมื้อนี้คนเฮ็ดนา ปรับให้เบิ่งครับโอ้เขียวดีครับพี่น้อง เขียวดีอยู่เนาะ เขียวขจีเลยครับ มันเป็นความเขียว เออเห็นสีเขียวๆนี่เนาะพี่น้อง เบิ่งเด้อทางบ้านทางอื่นเป็นจังไดครับอยู่นี่อำเภอพ้นครับเป็น มันแหลงอยู่ เป็นหน้าขี้เอือดก็มีครับ มองขี้เอือดก็ขี้เอือดโอ้ ขึ้นเอือดคักยังว่าพี่น้องสิได้กินบ่บุ แต่ว่าก็ได้กินคันปานนี่ก็พวกกินบ่เบิดหรอกครับ นี่ขี้เอือด นะบ่ได้มองนี่เพิ่นบ่ได้สาม เดี๋ยวอื่นผมว่าสิเอากบมาปล่อย ว่าสิปล่อยกบปล่อยถิ่มไว้จังซี่ล่ะพอได้ใส่เบ็ดกบกิน ปล่อยถิ่มไว้เนาะขี้เอือดครับ เอือด เนาะ โอ้ยก็ไผ่ปลูกกันตายเบิดพี่น้อง ตายเบิดก็ไผ่มาปลูกสิสิยังบ่ยังบ่ฮู้ครับไผ่มาปลูกมาแต่อุบลไข่กอไผ่ มาปลูกไว้ เนี่ย เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ สาม พอลุงละวานไหนเที่ยวเด้เมื่อวานบ่เบิดเข้าไปหลายดอกสู่นกพิราบบ่ได้ ว่านน่ะถือสู่นกพิราบบ่ได้นกพิราบมากินเบิด ครับ เบิ่ง ตาย บ่ขึ้นบ่ขึ้นย้อนนกเด้นี่ครับบ่ให้นี่ ให้นี่บ่เอือดแต่ว่าบ่ขึ้นย้อนนกนกไม่กิน นกไม่กินเบิด เจ้าของนาเพิ่นก็มานั่งเบิ่งคือกันเจ้าของนาเพิ่นเราก็ลงมานั่งมีมีเจ้าของนามาเบิ่งครับเจ้าของนาเพิ่นน่ะนั่งอยู่ ใต้ห่มกกกระเดาเจ้าของนาเพิ่น โอ้ย เบิ่งครับนี่ สามเหมือนกันครับสามน้ำมากก็ได้กินอยู่หรอกครับได้กินอยู่บ่ ขี้ลายบ่คันมีน้ำก็บ่ขี้ลายครับที่จริงมีบักขมบักขมเออบักขมฝาตายเบิดแล้วล่ะบักขมก็ตายตายเบิดแล้วนะครับตายเบิดแล้ว มันถือน้ำมันก็ตายมันเบิดอายุมันก็บ่ได้ไปใส่ยาใส่หยังมาฉีดครับมันตายเองเนาะ ตายเอง เสียงนกฮ้องแซวๆอยู่ครับ มันทงน้ำหน้าเนาะโอ้แถวบ้านเต็มอยู่ครับใช่ถ้าให้ ให้ชนะเพิ่นนี่เด้ อันนี้คือ กอไผ่ เนาะ กิมซุ่งครับ เอากิมซุ่งมาปลูกไว้ปลูกได้อาทิตย์หนึงแล้วยังเขียวอยู่แต่มันสิได้กินอยู่บ่จักก่อนนี่ แต่มันไกลความจริงอยู่ก็บ่แน่ถือฝนมาก็บ่แน่เนาะ บ่แน่เด้สิไปหาว่าสิบ่ได้ <laughs> นี่ โอ้ยไผเลี้ยงก่อนเนี่ยแต่ลำมันก็ตายแล้วเฮ็ดจั่งใดสิได้กินบ่หยังสิเกิดตัว เออแว่งๆจังซี่ล่ะเนาะ เออเถียงไร่เถียงนาเถียงนาเพิ่นครับพอได้นั่งหลบนะ นั่นก็เจ้าของนาเพิ่นมานั่งมานั่งเบิ่งข้าวนี่มาจอบร้อยทายเพิ่นซื่อๆดอก จอบร้อยทายเจ้าของนาครับ เพิ่นก็บ่หันหน้ามาแล้วร้อยทายเพิ่นเนาะบ่ได้เอิ้นเพิ่นหันมา เป็นจั่งใดแม่ยายข้าวงามบ่ เอิ้นใส่บ่ปากครับเจ้าของนาเอิ้นบ่ปาก เบิ่งเบิ่งเบิ่ง กระถินครับอันนี้เป็นกระถิน กระถินกระเดามีกอไม้อยู่สามต้นนี่ครับนี่ โอ้เขียวกับเขียวให้เบิ่งบังเขียวหน่อยครับ โอ้เขียวครับพี่น้องเขียว เขียวดีดี เออพุ่น พุ่นเขียนว่าเพิ่น โอ้ยพ่อใหญ่เราย่างเบิ่งหน้าเราเบิ่งเขาสนุกเบิ่งเขาครับเขาหน้าเรางามงามครับพ่อใหญ่ ไกลๆพุ่นเป็นทางรถไฟพี่น้องเขียนคู่ดินทั้งพุ่นครับ ทางคู่ดินเป็นทางรถไฟทางรถไฟ มันเป็นคู่ดินมันเป็น เคิ้นว่าบึงละเลิงหวายครับบึงละเลิงหวาย มีรถไฟมา ปืดมานี่เป็น เป็นคู่หวยเรียกว่าหวยอีสานเขียวครับ ผ่านมาอืม ยินเสียงเขียดว่าพี่น้องสิได้ยินบ่บุผมบ่ฮู้คือกัน นี่เสียงเขียดฮ้องแอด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 อยู่ครับ มื้ออื่นนี่คันคันมีเวลาก็ว่าสิไปซื้อ ซื้อลูกกบ มาปล่อยไว้อยู่ ปล่อยไว้ซื่อๆนะครับพอได้ใส่เบ็ดกิน เอาสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องลาพี่ลาน้องตรงนี้ครับสวัสดีครับ